สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
มาหยังกัน
ฮะ
มาหยัง
Guten Tag
Guten Tag สวัสดีตอน สวัสดี สวัสดีด้วยจ้ะ อ่านี่
ฮะ
เนี่ย
เขาบอกว่าจะทำ photo ให้ไหมไง
อ่าฮะ
Sie macht selber Video
อ่าอ่าอ่า it's okay it's okay
เออ
เราเก่งบ่ต้องบ่ให้ไผมาซอยดอก แม่นบ่
Sprechen
มื้อวันนี้นัดพบที่หน้า
Deu Deutsch sprechen
หน้าเยอรมัน
Deutsch sprechen
เอ่อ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 อ่ะ ich kann Deutsch sprechen ein bisschen
วันนี้มีเพื่อนเวียดนาม
Heu- ähm, heute heute ich äh, äh, wie heißt Termin äh, äh, komm komm mit Pen Pen äh, Termin
คุณ คันไห
äh, kann Hai Name
Schöne Frau
Name schöne Frau aus aus Vietnam oder Au- aus Vietnam und gute Freundin äh, von Pen
อืม
yes okay lange her wie wie viele Jahre in Deutschland Fünf und oh fünfunddreißig oh
เสีย Fünfunddreißig Jahre
so lange her
Oh oh
aber du bist schön
so so jung oder
เขาอยู่ที่นี่สามสิบห้า
อ๋อยี่สิบปี
สามสิบห้าปีแล้วก็เอออะยี่ห้าฮะยี่ห้า
zwanzig Jahre เหรอ
fünfunddreißig อยู่อยู่ที่สามสิบห้าปีเป็นเพื่อนของโค้ชเพนเรา
Fünfunddreißig
อันนี้ก็เอ่อเราก็อยู่ที่นี่สิบเจ็ดปี
Nein, Kanadier.
ฮะ
Kanadier. Oder wie viel Jahre macht er?
อืม อ่าเราก็เลยมาดื่มนี่ดื่มเด้อดิเดี๋ยวจะหาว่าฉันดื่ม
Äh, Deutsche Deutsche Party macht.
แต่ บอใบไม้ <laughs> ฉันไม่ฉันไม่ได้ดื่มฉันไม่ได้ดื่มบอใบไม้หรอกเด้อวันนี้ฉันดื่มไอ้แนวนี้
Ah. Ich hab äh, aber bezahlen äh,
<laughs> อือฮึ แล้วก็คือ
dreihundertfünfzig oder
มาที่
mehr
มาก็นี่มาก็นี่
bezahlen
<laughs> เขานัดพบ กันแล้วเรา
Deutsche Party macht.
เราก็เลยได้มาสอยตามเขาสิลอยสิลอย <laughs> อืมอืมฮึอืมก็เลยได้มาพูดภาษา
อ๋อ Bist äh,
เอ่อเอ่อภาษาเยอรมัน
verheiratet
<laughs> เดี๋ยวจะไปทางโน้นเด้อไปไปไปบนหัว
so okay ฮะ
<laughs> ไปไปบนหัว <laughs> เพราะว่ามันมีคนไงก็เลยถ่ายเอาแต่หัว เอาแต่ศีรษะ ศีรษะกระบือ <laughs> บ้านศีรษะกระบือมีโคราชโคราชโคราชมีเด้ชื่อบ้านศีรษะกระบือ บ้านถ้าแปลเป็นภาษา
อ่าก็จะมีเสียงเอ่อ
กันบ้านบ้านหัวควาย
ดอย เออก็มีเสียงภาษาพูดด้วย
อ่านี่ก็คือร้านไอติมร้านขายไอติมร้านขายน้ำผลไม้เออฉันก็ดื่ม
Aber war
น้ำผลไม้นะเดี๋ยว
muss äh, wie heißt
เล่าสู่กันฟังว่า อืม
B eins
นี่ก็คือวันที่มีแสงแดดแผด
und wie heißt er äh,
แผด เผา <laughs>
Learning
เราก็ถูกเขานัด <chuckles> เราก็เลยมาตามนัดที่เขาที่เขานัดเรา
Politik.
อืมเขาก็คุยกันไป เราก็มาฟังเขาแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะนี่คือเพื่อนแล้วก็เพื่อนเขาคุยกัน ก็ปล่อยเขาคุยกันไป เรา ก็
War ist äh, nicht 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 schwer weil jetzt äh, bisschen schwer machen sie auch hat schon gemacht.
อืม อืมก็นี่ก็คือเอ่อเพื่อนกันเขาคุยกันฉันก็แปลภาคไปอืมอืม
ก็พี่ก็หันไปทางเอ่อ
หันไปทางไหนอะ
ทาง
ทำไม
ดูดูโบสถ์
โบสถ์โบโบสถ์เววีอะกลับกล้อง
คือกลับกล้องตอนถ่ายนี่กลับกล้องได้ไหม
บอบอกล้องกล้องนี้กลับไม่ได้
เหรอ
แต่พี่ก็
อ๋อแต่ถ้ากลับก็
จะพยายามกลับไปจนได้แหละพี่ก็
อืมก็ต้องเร็วๆต้องเงยหน้าหน่อย
เอา พี่ก็ต้องใช้ พี่ก็ใช้ความพยายามของพี่จนจนได้แหละอืมแต่มันก็ไม่ค่อยได้เท่าไรหรอก <laughs>
ก็สักสิบนาที
มีความสะมีความมีความมีความชำนาญสูง อืม เอาแก้วเปล่าก็แล้วกันเด้อ
Ja, schön schöne Wetter.
อันนี้ก็ นี่คือถ้าอากาศดีก็จะเป็นอย่างนี้เลยเด้อคนก็มาเดินมาเห็นโบสถ์มาเห็นอะไร
อากาศดี
ฉันก็ถ่ายอืมจะไปถ่าย จะไปถ่ายขาเขาก็ไม่ได้มาเห็น โอ้ มือฉันบังด้วยเนี่ยมือฉันบังกล้องขอโทษเด้อเอ้าไปเห็นเขาเดี๋ยวก็ด่าเอาอีก
เขามอง
<laughs>
ไม่สู้ เกลา ได้เกลาเนี่ย
<laughs>
แกสู้นะ Bist du müde?
<laughs> Spaß Spaß โอเค โอเค นะ
เดี๋ยวก่อน
เด็กน้อยอยู่นั่งข้างห้องมันก็หัวเราะ
Sie vielleicht
หัวเราะฉัน
bisschen sitzen.
เอ้า โอเค ปิดเลยปิดเลยเอาเออ
พี่พี่จะไปซื้อของที่โรสมันไหม
ไม่
ปล่อยให้เขาไปนะ
อืม
เราได้แยกกันแล้วเราก็พี่ก็ทำไม่ได้ไป
อืม ก็ พี่ก็ทำอะไร
เออหนูว่าจะไป
อืม ไปไหน
ซื้อของอะไรมั่งไหมวันนี้
เธอไปไหน เอาว่าไปก่อน
เอออยากไปเออ
อืม ไปไหน ไปไหน
มุลเลอร์มากกว่า
มือเลอะอะ
เพราะว่ามันมีเครื่องสำอาง
เหรอ
เอ่อครีมเออบาอีกเบลดิส ไว้สิเออดาคิด เอาไปทัดไทยแลนด์กับเขา
อย่าง
เอามาด้วย
อืมเอาก็ต้องกันนะเออลำบากลำบนแกเอ้ยเวลาที่มาถ่ายทำข้างนอกนี่ เพื่อไม่ให้ติดคนอื่นเขานี่มันยากหรอกเด้อ <chuckles> ติดแต่ตัวฉันนี่แหละติดตัวฉันก็ก็แหวน หลังแหวน หลังแหวนหลังแหวน
September Moment schau mal
อะไรนะจะไปไหนนะจะไปไหน
ไปเอ่อ โรสมันนะ
อ๋อโอเค
Moment
อืมอืม อืมอืมเขาก็
Schau mal September ist wie lang
จะแยกย้ายกันแล้วอืมแล้วก็ถ่ายถ่ายจักนิดจัก หน่อย
Wie lang Minuten?
นะโอ เค
Wie lang Monat?
<chuckles> เนาะ
Oh, noch so ein, drei Monat. Ein Jahr, ein Monat, oder? Oder aber minimal ein Jahr hat fest, ne? Bei dir September. Ja, das ist September. Äh, September ist eins, zwei.
อ่ะลากันแค่นี้เด้อมันทุลักทุล่อน <chuckles> ไม่ได้ทุลักทุเล แต่เป็นทุลักทุล่อน <chuckles> จ้าอยู่ดีมีแซ่บสวัสดีจ้า
Das ist auch äh, nicht warm, ne? Nicht mehr warm, ne?